สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็มาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ป้าหมูจะมาพาทำการสร้าง Scopy นะคะ EP ที่3นะคะเทปนี้ ป้าหมูก็จะมาสอนการสร้าง Scopy จากสับปะรดกันนะคะ สัดส่วนนะคะก็คือ3ต่อ1ต่อ10นะคะ3คืออะไร3คือผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ชนิดมีรสเปรี้ยวนะคะจะเป็นมะเฟืองเป็นสับปะรดนะคะแอปเปิลเขียว มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะได้หมดเลยส้มก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะมีวัตถุดิบอะไรเนาะแล้วก็ น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีแบบนี้นะ น้ำสะอาดนะคะเป็นน้ำที่ต้มสุกแล้วหรือน้ำกรองก็ได้นะคะน้ำซื้อจากแพ็คก็ได้นะ แล้วก็โหลแก้วนะคะ โหลแก้วนี้ต้อง ฆ่าเชื้อทำความสะอาดก่อนนะต้มน้ำร้อนลวกเขาหรือว่าจะล้างเสร็จเอาใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ แล้วก็ผ้าคลุมฝาโหลแบบนี้นะคะ ผ้าที่ไม่หนามากไม่บางมากนะคะแล้วก็ไม่มีช่องไม่มีรูให้แมลงเข้าไป ไต่เข้าไปไข่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยว scopy ของเราจะเกิดหนอนซะก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะพาทำเลยนะ3ต่อ1ต่อ10ก็คือ ผลไม้3ส่วนนะคะ ใส่เข้าไปเลย ผลไม้3ส่วนก็คือ3ส่วนของโหลนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดง1ส่วนนะคะ1ส่วนก็คือ1ส่วน ของผลไม้4ช้อนนะคะประมาณ4ช้อนโต๊ะได้นะ ส่วนก็คือ10ส่วนของผลไม้นะคะเทลงไปอย่างนี้เลย พอใส่น้ำตาลใส่น้ำเข้าไปแล้วนะคะคน ให้น้ำตาลละลายก่อนนะ คนแบบนี้นะคะ เราจะ ไม่เทน้ำจนเต็มโหลนะคะเพราะว่าเราจะมีช่องให้เขา ระบายอากาศด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะคลุมด้วยผ้านะคะ นี่นะคะก็จะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าก็ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะเหมาะแก่การหมัก scopy ของเรานะคะเพราะว่าถ้าผ้าหนาเกินไปนะคะใช้ผ้าอ้อมหรือผ้า ขนหนูนะคะ ผ้าขาวบางมาทบซ้ายทบขวาแล้วก็เพื่อที่จะหมักน้องเขานะคะบางทีก็ มันหนาเกินไปก็ไม่มีอากาศ ให้น้องเขานะคะไม่มีโอกาสเพราะว่าการสร้าง scopy นะคะการหมัก scopy ก็คือเขาต้องการอากาศนะคะลงไปเพื่อ ที่จะทำงานนะคะไปทำปฏิกิริยานะคะให้เกิด scopy ขึ้นมานะคะให้เกิดจุลินทรีย์ตัวดีขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณไปปิดฝาไว้หรือว่าคลุมผ้าที่หนาจนเกินไปนะคะจุลินทรีย์ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ จุลินทรีย์ตัวที่สำคัญในการสร้าง scopy ก็จะไม่เกิดนะคะ ผ้านี้ป้าหมูตัดเย็บ มีหลายสีหลายลายเลยนะคะใครสนใจสั่งตัดสั่งซื้อขนาดพิเศษอะไรก็มีนะคะถ้าเป็นโหลเล็กแบบนี้นะคะชุดละ20 บาทนะคะถ้าเป็นหมักโหลใหญ่ก็ชุดละ30 บาทนะคะสนใจก็ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะมี หลายสีหลายลายเลย พอเรา สร้าง scopy จากสับปะรด แบบนี้นะคะเราคลุมฝาไว้แบบนี้นะคะก็ เพื่อนๆก็หมั่นมาดูนะคะว่าผลไม้ของเราจมน้ำอยู่หรือเปล่าถ้าว่า ลอยอยู่ด้านบนนะคะ สัก3 วันนะคะเพื่อนๆก็เขย่าขวดเล็กน้อยนะไม่ต้องเขย่าแรงนะคะ เพื่อให้ผลไม้จมลงนะคะไม่ให้อยู่ด้านบนอากาศนะเพราะว่าไม่งั้นถ้าผลไม้อยู่เหนือน้ำนะคะ อาจจะเกิดราได้นะ ประมาณ3 เดือนนะคะถึงจะเกิด scopy นะคะ scopy ก็คือแผ่นฝ้าบางๆด้านบนนะคะให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะถ้าเกิดขึ้นแผ่นฝ้าบางๆด้านบนนะคะ นั่นคือใช้ได้แล้วนะคะแต่ถ้าฝ้า บางๆนั้นนะคะมีจุดสีดำมีรานี่เขาจะมีขนนะคะ เราสังเกตนะคะเขาจะมีขนนะคะ ถ้าเกิดแบบนั้นคือเพื่อนๆสามารถเททิ้งไปเลยนะไม่ต้องเสียดายนะคะแล้วเรามาทำใหม่ สร้างใหม่นะคะ ราเกิดจากผลไม้ที่อยู่ด้านบนนะคะเพราะอากาศ เจอกับผลไม้นะคะก็จะเกิดราได้นะ เราอาจจะล้างโถไม่สะอาดก็ทำให้เกิดราได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆจะต้องทำความสะอาดให้ดีเลยนะ ผลไม้ต่างๆเราต้องล้างให้สะอาดนะคะเปลือก นะคะอาจจะมีสารเคมีตกค้างได้นะการหมัก scopy จากสับปะรดนะคะป้าหมูแนะนำให้หมักจากเนื้ออย่างเดียวนะคะ เปลือกไม่เหมาะในการมาหมัก scopy นะคะเปลือกสามารถนำเอาไปหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพได้นะคะการหมัก scopy กับน้ำการหมัก น้ำหมักชีวภาพต่างกันนะคะ กรรมวิธีอาจจะคล้ายกัน สูตรอาจจะเหมือนกันนะคะ แต่การหมักการเลี้ยงเชื้อนั้นเขาจะต่างกันนะคะ แยกแยะการหมักน้ำชีวภาพและการหมักน้ำคอมบูชาในคลิปถัดไปนะคะ ป้าหมูอาจจะทำไว้ให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นการสร้าง scopy จากสับปะรดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ สมาชิกใดมีข้อสงสัยที่จะซักถามป้าหมูก็ทิ้งข้อความฝากข้อความไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะเข้ามาตอบทุกเม้นเลยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ป้าหมูด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ